เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับ ชาว Morning Moon Village นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดนะครับผม ในเรื่องของการอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ อัปเดตเข้ามาใหม่ก็เพิ่งอัปเดตเมื่อวานนะครับ ตอนเสร็จประมาณห้าโมงเย็นเนาะ ก็ได้มีการอัปเดตหลายๆอย่างนะครับ เข้ามาก็เน้นๆเป็นเลยนะครับ ก็คือการส่งของนั่นเองเนาะใน Bitkub Next นะครับผมซึ่งก็ทำให้เราสะดวกนะครับในการใช้งาน ค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็การทำตลาดนะครับ ในการขายของเทรดของกันเนี่ยระหว่างผู้เล่น พี ทู พี นะครับผมก็ง่ายมากขึ้น เพราะว่านะครับได้มีการอัปเดตมาใหม่ก็คือมีการส่ง Apple ได้หลายๆลูกนะครับ พร้อมๆกันเนาะแล้วก็ ในส่วนของเนี่ยที่สำคัญที่เราจะส่งกันจริงก็คือรังผึ้งนะครับ รังผึ้งก็นำไปคราฟของนั่นเองเนาะเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ของกินที่เพิ่ม Energy นะครับผมอันนี้ก็สำคัญเนาะก็สามารถส่งได้หลายๆชิ้นแล้วนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะส่งเจ้าตัว Apple อะไรแบบนี้นะครับ ไปให้เบอร์นะครับ เราก็กด Max เนี่ยมันก็เป็นจำนวนเลยนะครับ ปกติเราจะส่งใน NFT นะครับผมนี่ ส่งใน NFT เนาะส่งทีละชิ้นนะครับผมเพื่อ ไปหาอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราเล่นหลายๆจอเนาะ เล่นหลายๆ ไอ ดี นะครับ ก็มันค่อนข้างที่จะเสียค่าส่งนะครับ สูญเสียในส่วนของของค่าเงินที่เป็นครับนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ผมเสียให้กับตัวรองเนี่ยวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเลยนะครับสำหรับค่าส่งที่จะส่งทุกอย่างมาหาตัวหลักนะครับผม มันก็ทำให้เราแบบ นะ ก็ประหยัดขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาปรับมาใหม่แล้วเนาะ ฉะนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมดีกว่านะครับอ่าเรามาพูดในส่วนของเกมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเน้นไปในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับผมว่า เราฟาร์มเนี่ยหรือเราสายฟรีนะครับผมก็คือเราสมมุติว่าผมเล่นห้า ไอ ดี นะครับ ผมจะฟาร์มอะไรนะครับ แล้วก็ ส่งเมล็ดนะครับ มาให้ตัวหลักเพาะปลูกเนี่ย เราจะส่งอะไรดีนะครับ เพราะว่าในการอัปเดตต่อไปเนี่ยมันจะทำเป็นแบบ reward นะครับในการเพาะปลูกใครเพาะปลูกอะไรได้เยอะอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะได้รับรางวัลนะครับ รางวัล reward ในการเพาะปลูกไปเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งประโยชน์ก็คือการเพาะปลูกก็คือเราจะสามารถปลดเลเวลของเจ้าตัวคายนะครับขึ้นไปนะครับผมถ้าขึ้นเป็นเลเวลสองเนี่ยก็จะสามารถขายพวกดอกไม้อะไรได้เองนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปขายให้คนอื่น หรือว่าเอาไปเทรดนะ ในเว็บเมกะแลนก็ได้นะครับผมแต่เราก็จะสามารถกดขายเองได้เลย แต่เราก็จะสูญเสียในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมในการขายนะครับ ก็จะหักไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลูมี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราขายให้กับ เอ็น พี ซี เนาะ อันนี้ผมก็อัปเกรดมาเลเวลสามแล้วนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาก็ค่อนข้างหลายวันนะ เพราะว่ามันต้องเอาผลผลิตนะครับมาขาย วันนี้เราจะเปรียบเทียบนะครับเรื่องผลผลิตละกันนะว่าเราจะปลูกอะไรนะครับเราจะให้ตัวรองเนี่ยส่งอะไรมา ที่เยอะกว่านะครับ มันก็จะมีมะเขือเทศเนาะกับ ข้าวโพดนะครับเราจะปลูกอะไรดีที่มันให้ผลตอบแทนเยอะเนาะก็ดูง่ายๆครับผม ดูจากอ่า return นะครับของค่า seed ต่อปีเนี่ยดูตรงค่านี้ก็ได้นะครับมัน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้าวโพดเนี่ยมัน ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับฉะนั้นเราดูค่าเงินตรงนี้เราจะรู้นะครับว่า คนเนี่ยจะแห่กันไปปลูกข้าวโพดค่อนข้างเยอะนะครับการปลูกข้าวโพดค่อนข้างเยอะเนี่ย เวลาเขาจ่าย reward นะครับจ่ายผลตอบแทนก็คือเป็นผลผลิตมานะครับเป็น tomato earn นะครับตรงนี้เนาะจ่ายผลผลิตมาเนี่ยกับ product rate นะครับที่ผลิตได้ต่อวันเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าคนไปลงเยอะใช่ไหมผลตอบแทนมันก็น้อยนะครับผมรางวัลมันก็ให้น้อยเนาะแล้วเราดูข้าวโพดนะครับอ่า ข้าวโพดเนี่ยจะให้ reward ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคนก็ จะน้อยกว่ามะเขือเทศนะครับผมเราสังเกตดูได้ว่านะครับผมนี่ผมลงไป หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด นะครับตีเป็นเลขกลมๆก็คือ หนึ่งพัน เมล็ดนะครับผม หนึ่งพัน เมล็ดเนาะผมจะได้ ค่า product rate นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า นั่นเองเนาะก็ประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับถ้าถ้าตีไป หนึ่งพัน ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ กว่าหรือประมาณ ยี่สิบห้า ได้นะ แล้วทีนี้นะครับมันจะใช้เวลา สอง วันใช่ไหมในการเก็บผลผลิตฉะนั้นแสดงว่าใน สอง วันเนี่ยที่ผมจะเก็บผลผลิตจริงๆนะครับผมจะได้ประมาณ ห้าสิบ ผลนะครับอ่าห้าสิบ ผลใช่ไหมแล้วทีนี้นะครับเรามาดูอ่าตรงเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ของผมเนาะ ถ้าผมตัดส่วนนะครับผมอ่ะผมจะตัดส่วนให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้ผมลงไป สี่พัน เนาะถ้าผมจะตัดเศษเป็น หนึ่งพัน นะครับผม อ่า สี่พัน ได้ ห้าสิบหก ลูกนะครับต่อวันเนาะ แล้วถ้า หนึ่งพัน นะครับ เราเอา หนึ่งพัน ก็ได้เนาะ หาร สี่พัน นะครับ เดี๋ยวผมจะคิดให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ไปคูณอยู่ที่ ห้าสิบหก ลูกนะครับ ฉะนั้น หนึ่งพัน นะครับผมถ้าผมลง หนึ่งพัน เนี่ยผมจะได้ประมาณ สิบสี่ ลูกนะครับอ่าสิบสี่ ลูกต่อวันนะครับฉะนั้นแสดงว่านะครับผมใน สอง วันที่ผมจะเก็บผลผลิตเนี่ยผมจะได้ประมาณ ยี่สิบแปด ลูกนะครับ อ่าในส่วนของมะเขือเทศเนาะถ้าเราลง หนึ่งพัน นะครับเราจะได้ ยี่สิบแปด ลูกในการเก็บผลผลิต สอง วันนะครับถ้าข้าวโพดนะครับในการลง หนึ่งพัน เก็บผลผลิตผมจะได้ประมาณ ห้าสิบ ลูกนะครับดูจากความต่างนะครับแล้วก็ความคุ้มนะในการที่เราจะฟาร์มนะครับฉะนั้นนะครับให้เพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะครับถ้าใครดูคลิปนี้นะครับอย่าเพิ่งไปลงข้าวโพดกันหมดนะ ซึ่ง ถ้าลงข้าวโพดกันหมดนะครับ ค่า rate หรือ reward นะครับของข้าวโพดเนี่ยเดี๋ยวมันจะตกลงนะ เดี๋ยวคนจะแห่กันไปข้าวโพดหมดไม่เอานะครับ เราใช้วิธีแบบ balance ดีกว่าครับ balance ดีกว่า สมมุติว่าเรามีอยู่สี่ ไอ ดี เราใช้สอง ไอ ดี ในการฟาร์มมะเขือเทศนะครับ และอีกสอง ไอ ดี ไปฟาร์มข้าวโพดดีกว่านะอ่าแบ่งแบ่ง reward กันครับ มันถึงจะได้สมดุลในเกมเนาะ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของการเปรียบเทียบแล้วกัน ในการฟาร์มข้าวโพดเนี่ยก็คือการตัดไม้นะครับ การตัดไม้เนี่ยจะทำให้เรานะครับสะดวก อ่าสะดวกในการหาของนะครับ เพราะว่าของแต่ละชิ้นนะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือกล่องเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะต้องซ่อนอยู่ในต้นไม้นะครับ ต้นไม้มันจะบังอยู่นะครับ อันนี้คือผลที่ของต้นไม้จะได้รับนะครับ ก็คือเราจะฟาร์มใน map นี้นะ ในป่า map นี้นะครับ map ข้างบนเนาะ นี่ map ดอกไม้ flower wood นะครับผม ตรงนี้ แต่ถ้าเรานะครับผม ถ้าจะฟาร์มหิน ถ้าจะฟาร์มหินเพื่อที่จะได้เมล็ดข้าวโพดมาเพาะปลูกนะครับ ผมแนะนำไปที่ map ตรงนี้นะครับ นี่ map ป่าข้างล่างนะ นี่ป่าข้างล่างครับ มันจะ คือถ้าไป map ป่าข้างล่างเนี่ย ของพวกดอกไม้มันจะไม่ค่อย คือมันไม่มีเลยนะครับ พวกดอกไม้นะ ที่ผลตอบแทนตรงนี้มันจะได้รับเนี่ย มันจะไม่มี มันจะมีแค่กล่องสมบัตินะครับ ที่ให้เราไปลุ้นกล่องเขียวที่ราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะตอนนี้เนาะ ราคามันจะแพงนะครับสำหรับกล่องเขียวเนี่ย ก็ให้เราไปทุบหินอย่างเดียวนะครับ ถ้าจะฟาร์มหินเนาะ ให้เรามา map ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าไป map ข้างบนเนี่ยก็ไปฟาร์มไม้นะครับ ไม้ก็จะได้ผลตอบแทนอะไรต่างๆนานาเนาะ ค่อนข้างเยอะนะครับผม ค่อนข้างเยอะกว่านะ ถ้าให้เปรียบเทียบหรือ balance นะครับ ถ้าเราวันไหนดวงดีเราไปฟาร์มหินเนี่ย เราไปฟาร์มหินเพื่อเอาเมล็ดข้าวโพดนะครับ เราก็จะ ได้ reward ในเรื่องของกล่องเขียวนะครับ ถ้าวันไหนเราดวงดีเนาะ แล้วกล่องเขียวเราก็จะทำรายได้ได้สูงนะครับ แต่ถ้าเราจะไปมะเขือเทศนะครับ เราก็ได้ reward ในส่วนของพวกดอกไม้หรือกล่องฟ้าหรือกล่องชมพูนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้เนาะ มันก็ถือว่ามันเป็นการสมดุลนะครับ สมดุลระหว่าง การฟาร์มทั้งสองอย่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ข้อคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามเกมนี้อยู่นะครับ ผมว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะไปได้ไกลนะครับเรามาดัน ค่าเหรียญนะครับของคัพเนี่ยกับลูมี่นะครับ ให้มันไปขึ้นไปสองดอลลาร์เนาะ ถ้าลูมี่ขึ้นสองดอลลาร์เนี่ย ผมว่าเกมนี้น่าจะถึงจุด peak แล้วแหละนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่หนึ่งดอลลาร์เนาะ เรามาคำนวณดูก็ได้ครับผมว่า ถ้าเราปลูกข้าวโพดนะครับใน หนึ่งพัน เนาะสองวันมันได้ห้าสิบ ห้าสิบ เวลาเราเอาไปแลกเนี่ย เราจะได้อยู่ประมาณ สี่จุด นะครับ สี่จุดเก้า ลูมี่เนาะ สี่จุดเก้า ลูมี่นะครับผม เราจะโดนหักไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ลูมี่เนาะ ถ้าตีเป็น เปอร์เซ็นต์เนาะ เปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ผมเคยแลกนะ หรือ สี่จุดเจ็ด นะครับผมไม่มั่นใจนะว่า สี่จุดเจ็ด หรือ สี่จุดเก้า นะครับที่มันจะได้เนาะเพราะว่าเราจะได้ประมาณห้าเหรียญนะครับถ้าเราแลกในส่วนของข้าวโพดนะครับห้าเหรียญแล้วก็โดนหักภาษีนะครับไปก็จะอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ด ถึง สี่จุดแปด ลูมี่นะครับตอนนี้ก็ถ้าตีไปเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับ เงินของลูมี่เนาะก็ถ้าสมมุติว่าเราได้ สี่จุดเจ็ด ลูมี่นะครับเราคูณ สามสิบสาม แสดงว่าเราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับในการปลูกข้าวโพดเนาะ เราปลูกข้าวโพดเราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อวันนะครับเอ้ยไม่ใช่ต่อวันดิต่อ หนึ่งพัน ผลเมล็ดนะครับ ต่อ หนึ่งพัน เมล็ดอ่าต่อหนึ่ง seed นะครับต่อ หนึ่งพัน seed เมล็ดนั่นเองนะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนั่นเองถือว่ามันก็คุ้มนะถ้าให้เปรียบเทียบนะครับผม กับมะเขือเทศเนาะมะเขือเทศก็อยู่ประมาณ ยี่สิบแปดใช่ไหม ยี่สิบแปดมันจะได้อยู่ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ ลูมี่เนาะ ก็ถ้าตีไป มันก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้าบาทถึงแปดสิบบาทนะครับมันจะได้แปดสิบบาทเนาะ ราคาเงินเนี่ยมันค่อนข้างต่างนะครับในการปลูกข้าวโพดกับมะเขือเทศเนาะก็อยู่ประมาณนี้นะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือการแชร์ข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะนำไปปรับนะครับ ใช้ในในฟาร์มตัวเองได้เนาะเพราะว่าผมไม่อยากให้แบบเออไปลงข้าวโพดกันหมดนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สมดุลกับเกมนะครับให้เพื่อนๆเลือกดูก็แล้วกันนะครับว่าผลประโยชน์ตัวไหนที่เพื่อนๆอยากจะได้บ้างนะครับบางคนอยากได้ดอกไม้นะครับมาขายอย่างนี้บางคนก็อาจจะอยากได้กล่องเขียวอย่างนี้นะครับอันไหนคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับให้เพื่อนเลือกเอาก็แล้วกันนะครับผมจะไม่แนะนำว่าให้ปลูกตัวไหนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะปลูกสองอย่างนะครับเพื่อให้มัน balance นะครับให้ให้เกิดรายได้แบบ balance นะครับผมก็จะได้ทั้งกล่องเขียวบ้างได้ทั้งดอกไม้บ้างในแต่ละวันนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับเล่นนะครับ ห้า ไอ ดี เนาะ โอเคคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับผม